กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับ กับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้ก็มีพระสวยๆครับมาฝากพี่พี่ เอฟ ซี เหมือนเดิมนะครับ สำหรับช่องการการติดต่อครับผมเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ มาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับ องค์แรกชิ้นแรกนะครับผมจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับเนื้อสวยๆครับมวลสารเยอะๆนะครับนี่ฮะ พระแห้งสวยดูธรรมชาตินะครับพระแห้งสวยดูธรรมชาตินะครับ พิมพ์ทรงดีนะครับพิมพ์ทรงดีนะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับผม มีเม็ดดำเม็ดแดงนะครับมีคราบแป้งเดิมๆนะครับองค์นี้นะครับ มีคราบแป้งเดิมๆไม่ค่อยผ่านการใช้ไม่ค่อยผ่านการห้อยเท่าไหร่นะครับ นี่ฮะมีเม็ดดำเม็ดแดงพวกเศษพระกุพระต่างๆนะครับขอบข้างก็จะมีรอยปริรอยแยกแบบนี้ฮะมีลักให้เห็นปะปายนะครับ อ่ะองค์นี้นะครับอ่ะพระระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับพี่ๆท่านใดชอบนะครับเปิดไว้ สองพัน บาทครับผม องค์นี้เปิดไว้ สองพัน บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นพิมพ์เจดีย์นะครับเนื้อออกโทนเหลืองๆนะครับ เหลืองขมิ้นครับเหลืองขมิ้นน้ำตาลเข้มๆแบบนี้ฮะ องค์นี้เนื้อสวยนะครับองค์นี้เนื้อสวยนะครับมีมวลสารเม็ดใหญ่ๆครับมีมวลสารเม็ดใหญ่ๆนะครับ เนื้อออกน้ำตาลเข้มๆนะครับผม อันนี้ก็เปิดไว้ สองพัน บาทเช่นกันนะครับเปิดไว้ สองพัน บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็น นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ องค์นี้เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อเข้มเนื้อสวยครับเนื้อเข้มเนื้อสวยนะครับนี่ฮะ มวลสารเม็ดใหญ่ๆเลยเนื้อออกตุ๊บตับนะครับมวลสารเม็ดใหญ่ๆนะครับขอบข้างด้านข้างมีรอยปริรอยแยกนะครับมีรอยปริรอยแยกสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะเนื้อออกโทนน้ำตาลนะครับโทนน้ำตาลเข้มๆนะครับ นี่ครับผม สวยงามนะครับองค์นี้สวยงามนะครับเปิดไว้ สองพัน นะครับเปิดไว้ สองพัน นะครับ สองพัน นะครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับเป็นนางพญานะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เข่าโค้งนะครับผมองค์นี้เป็นพิมพ์เข่าโค้งนะครับ เม็ดแร่ลอยๆครับเม็ดแร่ลอยๆนะครับนี่ฮะเม็ดแร่ลอยๆคราบกุเดิมๆครับด้านข้างมีรอยตัดตอกแบบโบราณแบบนี้ฮะอ่ารอยตัดตอกแบบโบราณนะครับ เนื้อแห้งสวยนะครับองค์นี้เนื้อแห้งสวยเลยนะครับเนื้อแห้งสวยนะครับ เอาพันห้าแล้วกันนะครับองค์นี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม ต่อไปนะครับ รายการต่อไปเป็นนางพญานะครับ พิมพ์องค์นุนเล็กครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์องค์นุนเล็กนะครับ องค์นี้สวยนะครับ องค์นี้สวยนะครับ พอดีมีคนจองไว้แล้วก็ไม่เอานะครับ องค์นี้สวยนะครับนี่ฮะสวยงามนะครับ เนื้อแห้งๆนะครับ จะมีลงรักบางๆนะครับ มีลงรักบางๆนะครับ หายากดูง่ายนะครับ องค์นี้นะครับ เอาพันห้าพอนะครับ เอาพันห้าพอนะครับ ถูกใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปรายการต่อไปนะครับ จะเป็นพระซุ้มกอนะครับ พระซุ้มกอเนื้อชินนะครับ หายากครับผม พระซุ้มกอเนื้อชินนะครับนี่ฮะ เนื้อชินเป็นชินเงินนะครับ จะออกมีออกระเบิดระเบิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ มีระเบิดนิดหน่อยนะครับ อันนี้เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม พิมพ์ใหญ่เนื้อชินนะครับ ต่อไปเป็นเนื้อดินนะครับ อันนี้เนื้อดินนะครับ อันนี้เนื้อดินแห้งเก่านะครับนี่ฮะ คราบผุเดิมๆนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับ ไม่ผ่านการห้อยเลยนะครับ องค์นี้ นะครับ ไม่ผ่านการใช้ไม่ผ่านการห้อยเลยนะครับ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์นี้นะครับ ต่อไปนะครับ รายการต่อไปจะเป็นซุ้มกอนะครับ องค์นี้เป็นสนิมแดงนะครับ ไม่ใช่สนิมแดงนะครับ เป็นสำริดนะครับสำริดนะครับ ลงรักลงชาติลงทองนะครับ เก่านะครับ เก่าจัดจ้านครับผม เก่าจัดจ้านเลยนะครับ องค์นี้นะครับ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม ไม่ทันยังไงก็แอดไลน์มานะครับ ต่อไปมาดูหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ ชุดนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ คาบเบ้าดินไทยเดิมๆนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองผสมนะครับ ขึ้นกระแสทองเก่าๆนะครับ ขึ้นกระแสทองเก่าๆแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ เนื้อสวยนะครับ เนื้อสวยมากนะครับเนี่ย พิมพ์นิยมเอา พันหนึ่งนะครับองค์นี้นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อไปอีกองค์หนึ่งครับ จะเป็นพิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้ก็ เนื้อแก่เงินนะครับ เนื้อสำริดแก่เงินนะครับ เนื้อสวยนะครับอ่ะองค์นี้นะครับ เนื้อสวยนะครับ เนื้อสำริดแก่เงินนะครับ เนื้อโลหะย่นย่นนะครับ เนื้อโลหะย่นย่นนะครับ สวยงามเลยนะครับ องค์นี้นะครับ เอา หนึ่งพัน บาทนะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อไปอีกองค์หนึ่งฮะ เส้นริ้วจีวรสวยคมครับ พิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้ยิ้มสวยนะครับ องค์นี้ยิ้มสวยเลยนะครับ อ่านี่ฮะ ส่องดูน้ำทองกระจายนะครับ เส้นริ้วจีวรสวยคมน้ำทองกระจายครับ อ่า หนึ่งพัน บาทนะครับ เปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับผม ต่อไปรายการต่อไปจะเป็นพระรอดนะครับ มหาวันนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ พระรอดมหาวันพิมพ์ใหญ่ครับ องค์นี้เดิมๆนะครับ ไม่ผ่านการใช้ไม่ผ่านการห้อยเลย สวยนะครับ มีหน้ามีตานะครับ สวยมีหน้ามีตานะครับ เอา หนึ่งพัน บาทแล้วกันนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อไปอีกองค์หนึ่งครับ องค์นี้ องค์นี้สภาพใช้หน่อยนะครับ แต่เนื้อหนึกนุ่มนะครับ เนื้อ เนื้อหนึกแกร่งนะ พูดผิดนะครับเนี่ยหนึกแล้วก็แกร่งด้วยนะครับ เสียงไม่ค่อยมีนะครับ อันนี้ก็เอา หนึ่งพัน บาทนะครับผม หนึ่งพัน บาทครับ ต่อไปรายการต่อไปจะเป็นพระปิดตาและบางไผ่นะครับ พระปิดตาและบางไผ่นะครับนี่ฮะสวยๆเลยครับเสี้ยนสวยๆนะครับ พุทธคุณครอบจักรวาลนะครับแร่บางไผ่นะครับนี่ฮะ เสี้ยนสวยๆนะครับแห้งๆนะครับเก่าๆแร่บางไผ่ก็เอาพันหนึ่งนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งครับผม องค์ที่หนึ่งครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่สองครับ อันนี้องค์ที่สองนะครับผม อันนี้องค์ที่สองครับผม หนึ่งพัน ครับ ต่อไปองค์ที่สามนะครับ เอาองค์ที่สามนะครับนี่ฮะ สวยเลยนะครับนี่ครับ หนึ่งพันนะครับ ต่อไปเป็นหลวงปู่ศุขนะครับ วัดป่าคลองมะขามเฒ่าครับ อืม อันนี้เอา พันหนึ่งนะครับ มีสององค์นะครับ หลวงปู่ศุข <coughs> หุ้มตะกั่วจานด้วยนะครับมา หนึ่งพัน บาทนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาเลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ขอบคุณครับ